ครับผมสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ยอดหญ้าวีลีก by jomyuth คนไทยในเวียดนามนะครับประจำวันที่ห้านะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับก็วันนี้สื่อเวียดนามจะตีข่าวบอลไทยมีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูพาไปชมนะฮะเก็บมาเล่าให้ฟังนะครับผมนะฮะครับผมและฝากกันไว้สักนิดนะฮะสำหรับท่านไหนนะครับพี่น้องชาวไทยท่านไหนที่ อยากได้สินค้ากีฬานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าหรือว่าอะไรนะครับที่ท่านอยากจะได้สินค้าในเวียดนามนะครับกลับไปใช้ที่ไทยหรือว่าเอาไปจำหน่ายต่อท่านสามารถนะครับส่งลิงก์สินค้ามาให้เรานะครับเดี๋ยวทางเราจะซื้อแล้วฝากส่งให้นะครับรับหิ้วสินค้าเวียดนามไทยครับผมอ่ะไปชมข่าวกันเลยครับครับผมข่าวแรกวันนี้ครับผมก็เอามาจากสื่อแดนตรินะครับผมแหล่งที่มาของข่าวนะฮะเขาเขียนข่าวว่าโค้ชไทยไม่อยากอยู่กลุ่มเดียวกับเวียดนามเปิดใจต่อหน้าสื่อมวลชนโค้ชอิสระศรีเทโรทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสอง ยอมรับอยากอยู่กลุ่มเดียวกับกัมพูชา ยู ยี่สิบสอง มากกว่า ยู ยี่สิบสอง เวียดนามในรอบแบ่งกลุ่มซีเกมครั้งที่สามสิบสองพิธีจับฉลากฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่สามสิบสองมีขึ้นเวลา สิบห้านาฬิกาบ่ายวันนี้ก่อนพิธีนี้คณะกรรมการจัดงานได้ประกาศในกลุ่มเมล็ดพันธุ์ดังกล่าวกลุ่มที่หนึ่งได้แก่เจ้าภาพ ยู ยี่สิบสอง กัมพูชาและป้องกันแชมป์ ยู ยี่สิบสอง เวียดนาม ยู ยี่สิบสอง ไทยอยู่ในกลุ่มเมล็ดที่สองร่วมกับ ยู ยี่สิบสอง อินโดนีเซียก่อนการจับฉลากโค้ชอิสระศรีเทโรทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสอง ยอมรับว่าเขาอยากอยู่กลุ่มเดียวกับกัมพูชา ยู ยี่สิบสอง มากกว่า ยู ยี่สิบสอง เวียดนามเขาแชร์ว่าพูดตามตรงผมอยากให้ไทย ยู ยี่สิบสอง อยู่กลุ่มเดียวกับกัมพูชา ยู ยี่สิบสอง การปะทะกับทีมเจ้าบ้านในรอบรองชนะเลิศจะไม่เป็นประโยชน์สำหรับไทย โค้ชอิสระศรีเทโรเพิ่งพาทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ประสบความสำเร็จในการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม โดยรั้งอันดับที่สี่ หลังจากเสมอกับซาอุดีอาระเบียและชนะกาตาร์ หนึ่งศูนย์ และแพ้คูเวตไป หนึ่งประตูต่อศูนย์เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากสำหรับคนไทยเมื่อพวกเขาเล่นกับทีมเยาวชนชั้นนำระดับภูมิภาควรวุฒิศรีมาคะอดีตโค้ชเยาวชนทีมชาติไทยถึงกับพูดว่าทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสอง ไม่มีคู่แข่งในซีเกมอย่างไรก็ตามก่อนการแข่งขันโค้ชอิสระศรีเทโรยอมรับว่ากังวลเรื่องการทำงานของผู้ตัดสินเขากล่าวว่าเราขอเชิญผู้ตัดสินชาวไทยมาให้คำแนะนำเพื่อ ให้เข้าใจกฎมากขึ้นและไม่ต้องกังวลในการเล่นเรามักจะมีปัญหากับผู้ตัดสินเสมอเมื่อเล่นในต่างประเทศ สุดท้ายโค้ชอิสระศรีเทโรย้ำทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสอง จะเล่นเกมลุกในซีเกมเขากล่าวว่าเราจะเล่นเกมลุกในเวลาที่เหมาะสมทั้งทีมจะสร้างผลงานได้มากขึ้นในการฝึกซ้อมครั้งต่อไปนอกจากนี้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสอง จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษต่อการโจมตีสวนกลับของคู่ต่อสู้ครับผมนั่นก็ สื่อเดนติเขาก็ไปเก็บการให้สัมภาษณ์นะครับของโค้ชนะฮะ อิสระศรีเทโลมานะครับรายงานข่าวอยู่ณตอนนี้นะครับ ครับผมส่วนทางเวียดนามเองนะฮะเขาก็กังวลใจอยู่เหมือนกันนะครับในการจับฉลากของ ยู ยี่สิบสอง ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่นาทีเนี่ยนะฮะ เขาลงหัวข้อข่าวอีกหนึ่งหัวข้อข่าวไว้ดังนี้ฮะเขาบอกว่าจับฉลากฟุตบอลซีเกม ยู ยี่สิบสอง เวียดนามเข้าตารางมรณะนะฮะเดี๋ยวมีใจความว่าไงเดี๋ยวฟังกันนะฮะเขาบอกว่าแม้จะอยู่ในกลุ่มเมล็ดพันธุ์อันดับหนึ่งแต่ ยู ยี่สิบสอง เวียดนามก็ยังมีความสามารถในการเข้าสู่กลุ่มที่ยากเราสามารถปะทะกับไทย ยู ยี่สิบสอง ได้ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเวลา สิบห้านาฬิกาณบ่ายวันนี้วันที่ ห้า เมษายนคณะกรรมการการจัดการการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง จะทำการจับฉลากแบ่งโต๊ะฟุตบอลณสนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโชกรุงพนมเปญโดยเฉพาะฟุตบอลชายในซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง จะมีทีมเข้าร่วม สิบ ทีมบรูไนไม่ได้ลงทะเบียนได้แก่เวียดนามกัมพูชาไทยอินโดนีเซียมาเลเซียเมียนมาสิงคโปร์ติมอร์เลสเต้ฟิลิปปินส์และลาวสิบทีมจะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มละห้าทีมสองทีมอันดับสูงสุดของกลุ่มแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของซีเกมจากผลการคัดตัว ยู ยี่สิบสอง เวียดนามอยู่ในอันดับหนึ่งร่วมกับเจ้าภาพ ยู ยี่สิบสอง กัมพูชา เมล็ดกลุ่มพันธุ์นี้มีดังนี้กลุ่มที่หนึ่งเวียดนามกัมพูชากลุ่มที่สองอินโดนีเซียไทยกลุ่มที่สามเมียนมามาเลเซียกลุ่มที่สี่สิงคโปร์ลาวฟิลิปปินส์ติมอร์เลสเต้ด้วยผลการเพาะเช่นนี้ ยู ยี่สิบสอง เวียดนามอาจตกอยู่ในกลุ่มแห่งความตายเมื่อพบกับไทย ยู ยี่สิบสอง ในรอบแบ่งกลุ่มผู้จัดได้รวมสี่ทีมเข้าสู่กลุ่มเมล็ดพันธุ์ที่สี่แทนการแยกกันตามปกติการจัดแบบนี้อาจทำให้สองทีมอ่อนอย่างลาวและติมอร์เลสเต้ตกไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันหากสิงคโปร์และฟิลิปปินส์อยู่ในกลุ่มเดียวกันสัญญาว่าจะนำความท้าทายมากมายมาสู่ทีมที่เหลือนะฮะก็เขาก็วิเคราะห์ไปแล้วว่าอาจจะอยู่นะครับผมกับไทยก็ได้นะครับเพราะว่าเวียดนามอาจจะเจอกับไทยก็ได้แล้วก็เจอกับทีมที่แข็งๆอย่างมาเลเซียก็เป็นไปได้นะฮะอันนี้เขาก็คาดการณ์ว่าโอ้ยมันก็น่า กังวลใจอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะต้องอยู่ในที่เขาเขียนอยู่ในตารางมรณะนั่นแหละฮะเอาวันนี้มีมานำเสนอกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับวันนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าจับฉลาก จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ ยู ยี่สิบสอง Thailand แล้วก็ทั้งสิบทีมนะครับว่าใครจะอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าเขมรจะตุกติกหรือเปล่านะครับ